สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องละครแม่ปลาบู่ตอน ยี่สิบหก ค่ะ อ้างอิงจากบทวิเคราะห์ของช่องบ้านละครซีรีส์นะคะ เราจะมาลองดูประเด็นสำคัญสำคัญแล้วก็พัฒนาการของตัวละครในตอนนี้กันค่ะ
ครับผม
คือตอนที่ ยี่สิบหก นี่เข้มข้นมากมีหลายจุดเลยทั้งฉากที่คณิตถีไปเจอเอ่ออึ่งนะคะ
ครับ ท่านหมื่นชาญชัย
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องของอ้ายที่ปลอมเป็นเอื้อยนี่ก็มีพฤติกรรมน่าสนใจ แล้วก็มีฉากที่เจ้าชายพรหมทัตไปเจอยาย
อือหือ
ซึ่งก็คือเอื้อยตัวจริงแต่จำไม่ได้ แล้วยังมีเรื่องมนต์อีกที่ใกล้จะเอ่อถึงเวลาสำคัญแล้ว
ใช่ครับ คือตอนนี้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นเยอะเลย เงื่อนไขเรื่องตัวตน เรื่องความลับต่างๆ เนี่ย มันเริ่มส่งผลกระทบเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สร้างความขัดแย้งหลายด้านเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ
เอาฉากแรกก่อนเลยนะคะ คณิตถีที่พยายามจะไปเตือนเอื้อยตัวปลอม แต่ว่าถูกอึ่งหรือท่านหมื่นชาญชัยนี่ขวางไว้เลย
ครับ ขวางแบบแข็งขันมาก
ใช่ค่ะ ถึงขั้นขู่ว่าจะไปกราบทูลองค์เหนือหัวเลยนะคะทำให้คณิตถีต้องแบบกลับไปแบบโมโหโมโหเลย
ครับ จุดนี้น่าสนใจนะครับในแง่ของเอ่อพลวัตอำนาจในวัง คือการกระทำของอึ่งเนี่ยมันอาจจะสะท้อนความพยายามรักษาตำแหน่งตัวเองหรือเปล่า
อ๋อ
หรืออาจจะมีความภักดีต่อพระชายา แต่มันก็สร้างแนวปะทะที่ชัดเจนขึ้นกับคณิตถีที่เป็นคนรู้ความจริงไงครับ
อืม เหมือนเลือกข้างไกลๆเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วในขณะเดียวกัน ไอ้ที่อยู่ในคราบพระชายาเอื้อยนี่ก็เอ่อเริ่มออกลายมากขึ้น
ใช่ครับ
ไม่พอใจฉลองพระองค์ที่แบบเรียบๆอยากได้เครื่องประดับ อยากได้ผ้าสวยๆ บอกว่าจะเอาไปมัดใจเจ้าชาย
อือหือ
แถมยังสั่งให้คนไปเอาตำรามาทบทวนอีกนะคะ อ้างว่าแบบ เอ๊ะ อาจจะลืม ทั้งๆที่คนสนิทก็บอกว่าทรงศึกษาจบไปแล้วนี่นา
ครับ พฤติกรรมพวกนี้มันมันตอกย้ำความแตกต่างระหว่างอ้ายกับเอื้อยตัวจริงได้ชัดเจนมากเลยนะครับ
ชัดเลยค่ะ
และถ้ามองลึกลงไปอีกนิด จริง ๆ แล้วมันอาจจะแสดงให้เห็นถึงเป้าหมายของอ้ายก็ได้ ที่แบบต้องการสร้างอำนาจสร้างเสน่ห์ในวังหลวง
อืม
โดยใช้พวกเครื่องประดับ เสื้อผ้า หรือแม้แต่ความรู้ที่เสแสร้งเอาเนี่ย เป็นเครื่องมือสร้างตัวตนที่เธอไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าพยายามเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองไม่เคยมีในชีวิตเดิม ผ่านสถานะใหม่นี้
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
ทีนี้ตัดมาที่ฝั่งเจ้าชายพระโมทัตบ้างนะคะ ท่านก็ออกตามหาพระชายา
ครับ
จนไปเจอกับยาย ซึ่งก็คือเอื้อยในร่างคนแก่นั่นแหละค่ะ ถึงจะจำไม่ได้นะคะ แต่แบบเจ้าชายกลับรู้สึกถูกชะตาอย่างประหลาด
อือฮึ
แล้วยังบอกว่า เอ๊ะ ยายหน้าคล้ายๆเอื้อยเลย แล้วก็ได้เสวยอาหารฝีมือยายด้วยนะคะ แถมยังชมอีก
ครับ ฉากนี้เอ่อเขาเรียกว่าใช้ dramatic irony ได้น่าสนใจมาก คือคนรู้นะครับ แต่ตัวละครไม่รู้
ใช่ค่ะ
ลุ้นแทนเลย
ค่ะ ความผูกพันที่มันก่อตัวขึ้นแบบไม่รู้ความจริงนี่แหละค่ะ ที่มันทำให้เราต้องคิดต่อเรื่องเอ่อโชคชะตาหรืออาจจะเป็นสายใยบางอย่างที่มองไม่เห็น อืม
หรืออาจจะเป็นสัญชาตญาณของเจ้าชายเองก็ได้นะครับ ไอ้ความรู้สึกถูกชะตาเนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในตอนหลังๆก็ได้ ใครจะรู้
โห น่าติดตามเลยค่ะ แล้วเรื่องก็ยิ่งซับซ้อนไปอีกนะคะ เมื่อคณิถีกลับมาบ้าน ดันมาเจอทหารมาตามหาพระโอรส
ครับผม
ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเจ้าชายนั่นแหละ เธอก็เลยกังวลมาก กลัวความลับเรื่องมนต์จะแตก
อือหือ
เพราะว่ามนต์นี้มันมีเงื่อนไขไงคะ ว่าพอถึงยามสามเนี่ย ใบหน้าของยายจะกลับมาสวยแป๊บหนึ่ง
ครับ ชั่วครู่เดียว
ใช่ค่ะ แล้วห้ามใครเห็นเด็ดขาด ซึ่งตอนนั้นมันก็ผ่านยามสองไปแล้ว ใกล้จะถึงเวลาสำคัญเต็มทีแล้ว
ใช่เลยครับ เงื่อนไขของมนต์นี่แหละครับ คือระเบิดเวลาของเรื่องนี้เลย เป็นนกลไกที่แบบสร้างความระทึกใจได้ดีมาก
บีบคั้นมากค่ะ
ครับ มันบีบให้สถานการณ์มันงวดเข้ามาทุกทีทุกที แล้วก็ทำให้เราต้องลุ้นว่า เอ๊ะ ความลับจะแตกเมื่อไหร่ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดแตกตอนที่เจ้าชายอยู่ตรงนั้นพอดีล่ะ ผลจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิคะ แค่คิดก็ลุ้นแล้ว นอกจากตัวละครหลักๆ แล้วนะคะ ปฏิกิริยาคนรอบข้างก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าวิญญาณแม่ปลาบู่ยังโกรธอยู่ ส่วนเสด็จแม่เองก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเอื้อยคนนี้แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีฝั่งครอบครัวเดิมของเอื้อยกับอ้ายอีกนะ เศรษฐีพาติกะที่เป็นพ่อ พอรู้ความจริงเข้าก็โกรธมากเลย
ค่ะ โกรธจัดเลย
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโดนคณิถีขู่เรื่องความปลอดภัยของลูกสาวทั้งสองคนเอาไว้ ก็เลยต้องจำยอมไป
อือหือ
ขณะที่อ้ายเองพอเข้าวังไปแล้วก็เริ่มโปรยเสน่ห์ใส่คนนั้นคนนี้
โอ้โห
จะเห็นว่าการปลอมตัวของอ้ายแค่คนเดียวเนี่ย มันกำลังสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วเลยนะครับ ทั้งเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องความสัมพันธ์ในวัง และก็ปมปัญหาในครอบครัวเดิมด้วย ทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมดเลย
จริงค่ะ กระทบเป็นวงกว้างเลย สรุปจากการที่เราคุยกันในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ ความทะเยอทะยานของอ้ายที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็เงื่อนไขของมนต์ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลารอวันเปิดเผย
อือหือ
แล้วก็มีสายใยแปลกๆ ระหว่างเจ้าชายกับเอื้อย ถึงแม้จะอยู่ในร่างยายก็เถอะนะคะ
ครับ
ความผูกพันที่ยังอยู่และสุดท้ายก็คือ ความขัดแย้งที่มันขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ กระทบคนเยอะขึ้น
ครับ เป็นตอนที่ปูเรื่องไปสู่จุดพลิกผันสำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ
แล้วคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าความจริงจะเปิดเผยเมื่อไหร่
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นว่าเมื่อความจริงมันปรากฏออกมาแล้วเนี่ย ผลกระทบทางความรู้สึกทางใจและก็ทางศีลธรรมต่อตัวละครทุกตัว โดยเฉพาะเจ้าชายพรหมทัตเนี่ยครับ
อ๋อ
ที่ผูกพันทั้งกับยาย แล้วก็ยังคิดถึงเอื้อยตัวจริงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ท่านจะรับมือกับความจริงที่มันซับซ้อนมากๆแบบนี้ได้ยังไง
น่าคิดมากค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่ออย่างยิ่ง